ทุกคนเคยเจอบ้านร้าง หรือบ้านที่มันเหมือนไม่มีคนอยู่กันไหมครับ แล้วทุกคนเคยมีความคิดที่อยากจะลองเข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่ไหมครับ ไม่เคยเหรอ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะผมก็เป็นเหมือนกัน แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าตามพวกบ้านร้างมีอะไรกันแน่ ผมเลยชอบดูพวกคลิปที่คนเข้าไปสำรวจตามบ้านร้าง บางคลิปก็ไม่เจออะไรที่สะดุดตาเป็นพิเศษ แต่มันก็จะมีบางคลิปที่ดันเจอกับอะไรที่ไม่ควรเจอ
あらあら、mommy.
สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปทั้งหมด คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิป The Mysterious House ครับ คลิปแอนิเมชันความยาว 13 นาที ที่ทำขึ้นมาฉลองวันฮาโลวีน โดยคุณ Martin walls ถ้าบางคนรู้สึกคุ้นๆ ก็ใช่แล้วครับ เขาเป็นผู้สร้างซีรีส์ Analog Horror ชื่อ The Walten Files
Really?
Dumb.
Great. We.
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ Analog Horror ที่คุ้มค่าแก่การดูมากครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู ผมแนะนำให้ไปดูมากๆเลยครับ แล้วทำไมวันนี้ผมถึงจะมาพูดถึง The Mysterious House ก่อนล่ะ เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมแค่รู้สึกว่า The Mysterious House มันให้ความรู้สึกแตกต่างจากคลิปฉลองวันฮาโลวีนอื่นๆ ถ้าไม่นับที่ทุกฮาโลวีนผมดูแต่คลิป Missing Halloween อะนะ
I would never cry to a Frank Ocean song. Let's be honest. I am a man.
เอาเป็นว่าเราช่างเรื่องนั้นแล้วมาโฟกัสกับ The Mysterious House กันดีกว่า
Oh man, this year's Halloween sucked. We barely got any candy.
Maybe it's because your costume looks cheap and basic. What kind of ghost looks like that? You didn't even try.
At least I have a costume.
You know I don't like dressing up for Halloween.
All right, all right. Let's stop fighting. There's still plenty of time to get candy. We just gotta find a good house.
Yeah, the night's not over yet.
เมื่อเปิดเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับเป็ดและหมาป่าที่ชื่อว่าดักกี้และแทมมี่ ซึ่งพวกเขาได้บ่นกันเรื่องที่ฮาโลวีนปีนี้ได้ขนมมาน้อย ก่อนที่ทั้งสองจะตกลงกันได้ว่าจะไปหามาเพิ่ม คลิปจะตัดไปที่ใบประกาศตามหาคนหายที่หายไปเมื่อฮาโลวีนปีที่แล้ว ซึ่งผมอยากให้ทุกคนจำภาพนี้เอาไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ดวงจันทร์นี่ทำผมนึกถึง ต่อมาทั้งสองนั้นก็ได้ขนมมาเยอะแล้ว ก่อนที่ดักกี้จะพูดกับแทมมี่ว่าทั้งสองคนจะกลับกันได้แล้ว แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะไปบ้านอีกไม่กี่หลังก่อนกลับ
Let's just visit a few more houses and then go home.
All right. Oh, what about that one?
อย่างที่ทุกคนเพิ่งได้เห็นกันไปครับ แทมมี่ดันเลือกบ้านหลังที่เป็นใครก็ไม่อยากเข้าไป บ้านสภาพโทรมที่ตั้งเดี่ยวท่ามกลางความมืด ถึงแม้ตอนเปิดคลิปมาเราจะได้เห็นบ้านสี่หลังที่ดูปลอมจัดๆ แต่มันก็ยังมีบรรยากาศที่น่าเข้าไปมากกว่าบ้านหลังนี้ซะอีก คอมโบคู่กับเสียงดนตรีพื้นหลังที่ดันมาหยุดพร้อมกับซีนบ้านหลังนี้ มันก็ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูแปลกมากกว่าเดิมอีก เอาจริงนะครับ บ้านผีสิงจากหนังพิกซ่ามันยังดูน่าเข้ากว่าบ้านหลังนี้เลย แต่ไม่ใช่กับดักกี้และแทมมี่ที่สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ไปขอขนมจากบ้านหลังนั้น ก่อนที่จะได้เจอกับวิชชีฟที่ได้มาต้อนรับทั้งคู่และเชิญชวนให้ทั้งคู่เข้ามาในบ้าน
Wow, this house looks neat.
Thank you. I'm so glad you kids like it. Now, allow me to introduce my friends. This is Billy. TVA.
Hello.
And the Pumpkin Rabbit.
<laughs> Pleasure to meet all of you. But we're really just here to get some candy, you know?
Oh, little children, we have plenty of candy for you.
ทุกคนที่ดูก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับ ว่า Pumpkin Rabbit เนี่ยมันเป็นตัวอันตรายที่เราควรจะระแวงจริงๆในคลิปนี้ เสียงดนตรีที่หยุดพร้อมกับ Pumpkin Rabbit เหมือนกับตอน 10 อันดับบ้านที่ไม่เข้าไปมากที่สุด รูปร่างที่เป็นหุ่น ปากที่ยิ้มกว้างเกินผิดปกติ ตาสีดำที่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตาจริงๆ หรือเป็นแค่หน้ากาก และสุดท้ายเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน น้ำเสียงที่ราบเรียบจนเหมือนมากระซิบอยู่ข้างๆ เสียงที่ให้ความอบอุ่น แต่ก็เหมือนแฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง เสริมนะครับสำหรับคนที่เคยดู Walten Files มาแล้ว ดีไซน์ของแต่ละตัวจะได้ต้นแบบมาจาก The Walten Files มาโดยตรง ทั้ง Witch Sheep หรือ Witch Char ที่คนใน community เรียกกัน ก็ได้ต้นแบบมาจากชา หรือ TVA บิลลี่ แล้วก็ Pumpkin Rabbit ที่ดูยังไงก็คือบอลชัดๆ ภาพจะตัดไปที่ TVA ที่ได้ถ่ายภาพของทั้ง 3 เอาไว้ พร้อมกับพัมกินแรบบิทที่ได้ขอโทษทั้งสองที่ถ่ายภาพโดยไม่ได้บอก ทั้งยังได้บอกว่าเขาชอบที่จะถ่ายภาพแขกเก็บไว้จะได้ไม่ลืม ก่อนจะชวนให้ดักกี้และแทมมี่ไปดูภาพเหล่านั้น
Go take a look, little children.
Well, thanks for the candy, but yeah, it's getting very late. We should go home now.
Oh, really? Don't you think it's a bit dangerous for two kids like you to be wandering around the streets at this hour?
I mean, yeah, but we still gotta.
I have an idea. Why don't you two stay here for the night?
Are you sure? We still need to go home. You sure this is a good idea?
I think it's a great idea. Besides, it'll just be for one night.
All right.
ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะทุกคนก็น่าจะได้เห็นเหมือนกันแล้วล่ะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำสิ่งเหล่านี้มานานกันมากๆแล้ว หนึ่งสิ่งที่หนังหรือแอนิเมชันแนว horror มักจะทำให้ผมอึดอัด ก็คือการที่ตัวเรื่องได้ใบ้หรือบอกกับเราว่าตัวเอกกำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ หรือตกอยู่ในอันตราย แต่สิ่งที่คนดูอย่างเราทำได้อย่างเดียว คือการนั่งดูชะตากรรมของพวกเขาเพียงอย่างเดียว ซึ่ง The Mysterious House ก็ทำได้ไม่ต่างกันครับ เรารู้ว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆ เรารู้ว่าคนในบ้านนี้นั้นเชื่อใจไม่ได้ ยิ่งกับ Pumpkin Rabbit แต่เราก็ทำได้แค่ดูและติดตามชะตากรรมของทั้งสอง การที่ทั้งคู่ได้บอกว่าจะกลับบ้าน แต่ถูกขัดถึง2ครั้งโดย Witch Sheep และ Pumpkin Rabbit ก็เป็น Red Flag อีกหนึ่งอย่างที่เราคนดูทำได้แค่ดู ยิ่งเฉพาะตอนที่ Pumpkin Rabbit พูดขัดขณะที่แทมมี่ยังพูดไม่จบด้วยซ้ำ และการบอกดักกี้ว่าทั้งสองจะอยู่แค่คืนเดียวเท่านั้น ยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ Pumpkin Rabbit ดูไม่น่าไว้ใจมากขึ้น มันไม่ต้องการให้เหยื่อของมันได้ไปไหน ถึงขั้นที่รีบพูดขัดเพื่อให้ทั้งสองอยู่ที่นี่ เราไม่รู้ว่ามันจะโชว์ด้านที่แท้จริงของมัน หรือแม้แต่จะทำอะไรกับดักกี้และแทมมี่ตอนไหน ซึ่งแน่นอนครับ ทั้งสองด้วยความที่เป็นเด็กก็ได้ตอบตกลงไปแบบไม่ได้คิดอะไร ภาพจะตัดมากลางดึก ท่ามกลางความมืดมิดและเสียงนาฬิกา เราก็ได้เห็นดักกี้ออกไปข้างนอก ก่อนที่ภาพจะตัดมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรอบนี้เราไม่ได้เห็นดักกี้กลับมาแล้ว ซ้ำเรายังได้ยินเสียงดักกี้เรียกแทมมี่มาอีก และแทมมี่ที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ก็ได้เปิดประตูออกไปเรียกหาดักกี้ ก่อนที่จะเจอบิลลี่ที่เราได้เห็นในตอนต้น ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้ว จากรูปร่างปกติกลายเป็นหุ่นอนิเมทรอนิก ทุกคนก็น่าจะเริ่มรู้แล้วนะครับ ว่าต่อจากนี้เรากำลังดิ่งลงไปในสิ่งที่ไม่ควรแล้ว แทมมี่ที่รู้สึกพูดคนเดียวเพราะบิลลี่ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาเลย จึงเดินไปเจอกับประตูพร้อมกับเสียงดักกี้ที่เรียกเธออีกครั้ง เธอจึงเปิดเข้าไปเจอห้องที่เหมือนจะมีประตูลงไปชั้นใต้ดิน แล้วจึงตัดสินใจเดินลงไป แทมมี่ก็ได้เดินไปเรื่อยๆ จนเจอห้องที่เหมือนจะมีดักกี้อยู่ในนั้น เธอจึงเข้าไป ต่อจากนี้ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูเองเลยครับ
Ducky, come on, dude, this isn't funny. Ducky?
I will sing you a song, and it won't be very long, about a maiden sweet, and she never would do wrong. Everyone said she was pretty, she was not long in the city. All alone, oh what a pity, poor little maid. She never saw the streets of Carlow and the Midwest.
ศพของแขกที่พัมกินแรบบิทได้พูดถึง ต่างนั่งอยู่เรียงกัน สิ่งที่แอนิเมชันพยายามใบ้เรามา Red Flag ต่างๆ ที่มีมาอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วแหละครับ ทำไม TVA ถึงถ่ายรูปพวกเขา ทำไมวิชชีฟและพัมกินแรบบิทพยายามรั้งไม่ให้พวกเขากลับไป จิ๊กซอว์ชิ้นต่างๆ เริ่มประกอบเข้ากันและกัน และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ ด้านที่แท้จริงของพัมกินแรบบิท
What are you doing here?
What have you done?
What a naughty child, wandering around the house. I will have to punish you for being such a misbehaved little bunny. Don't worry, you won't feel a thing, and you'll get to be with us. Wouldn't you like that, little girl?
Get away from me!
The streets of Cairo and the Midway, she had never strayed. She never saw the cootie cootie, poor little
What have you done?
เป็นการจบแอนิเมชันที่ทำให้ผมตอนดูครั้งแรกนั้นอึ้งไปเลยอะครับ ชะตากรรมของเด็กทั้งสองที่ได้ถูกล็อกเอาไว้ตั้งแต่ไปเคาะประตูที่บ้านหลังนี้แล้ว เหล่าตัวละครต่างๆที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ที่สุดท้ายเราก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือตัวอะไรกันแน่ หุ่นอนิเมทรอนิกเหรอ หรือบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นอีก Witch Sheep และ Pumpkin Rabbit มีความเกี่ยวข้องกันยังไง ทุกคนอาจจะยังสงสัยอยู่กันไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะ 4 ปีหลังจากที่แอนิเมชันนี้ได้ถูกปล่อยลงมาบน YouTube เราก็ได้รับของขวัญวันฮาโลวีนจากคุณ Martin walls อีกครั้ง โดยเป็นภาคต่อจากคลิปแรกที่มาในชื่อ The Return of the Pumpkin Rabbit มัวรออะไรกันอยู่อะครับ ได้เวลา
Girl, you're the one.